สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านสุก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบอนสีหนุมานตัวเทพๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งด้วยนะครับตัวนี้ นั่นก็คือหนุมานประสานกายนะครับท่านผู้ชม เป็นหนุมานที่ป้ายสีสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ขนาดใบเล็กของเขาก็ยังป้ายนิดนึงนะครับ และวันนี้ลุงป๊อกก็มีโอกาสนะครับ <laughs> ได้จับจองมาหนึ่งต้นนะครับ เกือบสองหมื่นนะครับต้นนี้ ไม่แพงจนเกินไปใช่ไหมครับ กำลังน่ารักน่ารักนะครับ เลี้ยงแบบนี้ก็ดูดีนะครับ <laughs> ถ้าเลี้ยงต้นใหญ่ก็ไม่ไหวนะครับ เห็นไหมครับ สีเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าสีไม่มาก็แสดงว่าสีไม่มีใช่ไหมครับ ตอนนี้เขามีครบทุกอย่างแล้วนะครับ วัยกำลังน่ารักเชียว สำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ก็พยายามกันต่อไปนะครับ เอาใจช่วยนะครับ สำหรับหนุมานประสานกายตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ไซส์อย่างเงี้ยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูพื้นใบของเขานะครับ แจ่มแจ๋วเลยนะครับ สีแดงอมชมพูระเรื่อนะครับ แล้วก็ป้ายด้วยสีเขียวนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ถ้าเขาโตมาเขาก็น่าจะกัดสีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม สวยงามไหมครับ ต้องรอลุ้นนะครับว่าถ้าเขาโตมาเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เขาจะป้ายมากหรือป้ายน้อยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงป๊อกจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านนะครับ